ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง บุญจัดสรรตามเหตุปัจจัย การที่คนเราจะสร้างเหตุโดยไม่คาดหวังเอาผลนั้น เป็นไปได้ยากมาก เพราะทุกการกระทำก็ล้วนหวังให้เกิดผลตามเหตุที่ตนได้ทำไว้ ไม่มากก็น้อยย่อมต้องมี แม้ว่าความเป็นเหตุและผล นั่นคือการแสดงสัจธรรมความจริง แต่หากยังมีความเป็นเราที่หลงยึดติดในความเป็นเหตุและผล บางครั้ง ผมว่าเราก็ควรปล่อยเรื่องเหตุและผลเป็นไปตามธรรมชาติของมัน สาธุครับ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ การที่จิตสามารถเห็นสัจธรรมได้ตามความเป็นจริง และไม่หลงเข้าไปให้ค่าเป็นยินดียินร้ายในผลแห่งการสร้างเหตุที่ดี จิตนั้นต้องเกิดปัญญาเห็นแจ้งในสมมุติของโลกแล้ว จึงจะวางความยึดติดถือมั่นทั้งเหตุและผลได้จริง ทุกการปล่อยวาง หากยังมีเราเป็นผู้สร้างเหตุเพื่อคาดหวังว่าจะได้ผลตามที่ตนปรารถนา นั่นเป็นเพียงการทำไปเพื่อแลกเปลี่ยนที่จะเอาผลเท่านั้น ยังไม่ใช่การสร้างเหตุที่เหมาะควรตามธรรม ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ